ค่ะวันนี้ก็จะพามาชมวิธีการผสมปุ๋ยนะคะ ผสมปุ๋ยใส่ยางเองนะคะ เดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นแม่ปุ๋ยของเรานะคะ ที่เราใช้ผสมมี3ถุงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการผสมเลยค่ะ
เป็น
ยูเรียนะคะ สูตร 4600
41ด้วยนะ
ตามสูตรเขาใส่แอลกอฮอล์มุน
อันนี้ก็เป็นสูตรปุ๋ยนะคะ สูตรปุ๋ยก็จะมี ยูเรียนะคะ ยูเรีย 4600 จำนวน 60 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ ฟอสเฟตสูตร 18 46 0 จำนวน 10 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปก็เป็น โพแทสเซียมนะคะ โพแทสเซียมสูตร 0060 นะคะจำนวน 30 กิโลกรัมนะคะ
โพแทสเซียม
ขั้นตอนนี้เราก็จะผสมปุ๋ยให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่เราได้ทำการผสมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการ บรรจุลงถุงไว้นะคะ อันนี้เป็นกระสอบ ของเรานะคะ นี่ บรรจุแบบนี้เลย เมื่อบรรจุเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเก็บไว้ในถุงแบบนี้นะคะ ปุ๋ยที่ผสมแล้วเราสามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ไม่ควรเก็บไว้นานเกิน 15 วันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ปุ๋ยของเรานั้นเกิดการละลายนะคะ ค่ะ ก็ฝากติดตามชมคลิปถัดไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ